เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โต วันนี้ก็อยู่กับเกม Solo Leveling นะทุกคน เออ ก็วันนี้ก็ได้มีอัปเดตเนาะ เออ ก็ปิดประมาณ ห้า ชั่วโมงถึง หก ชั่วโมงเนี่ยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่า ปิดอัปเดตในรอบนี้มีอะไรยังไงบ้างเนาะ เออ คิดว่าน่าจะมีตัวละครใหม่หรือเปล่าพอปิดเซิร์ฟทุกรอบก็มีตัวละครใหม่ทุกรอบ เฮ้ยโผล่มาแล้วเรียบร้อยก็คือจีน่านะทุกคน อะไรวะมันโผล่มาเร็วมากๆเลย เฮ้ย แบบว่าก็ปิดไปค่อนข้างนาน เฮ้ย เอ้ยจีน่าตะกี้นี่เป็นธาตุไฟปะวะ เออ เป็นธาตุไฟนี่ค่อนข้างว้าวนะ อ่าเดี๋ยวไปรับของรางวัลกันก่อนเนาะทุกคนอ่าของรางวัลปิดเซิร์ฟเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวดูซิ อ่าจะได้เป็นห้าร้อยเพชรเนาะ อืม แล้วก็เป็นกุญแจ แล้วก็เป็นบัตรส่วนลดเนาะ โอเครับไป โอเค เฮ้ย เดี๋ยวผมรับอันนี้ก่อน นี่ ก็เดี๋ยวตะกี้มีตัวละครอย่างจีน่าใช่ไหมโอ้เป็นตัวละคร mage เนาะ ธาตุไฟ โอ้พันธนาการล่องหน เฮ้ย ชุดแซบขนาดนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ดาบสั้นของจักรพรรดิอสูร เฮ้ย ดาบของธาตุลมนี่นา เฮ้ย เอาวะ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันทีหลังเนาะ เออ รอบนี้เดี๋ยวเรามากาชากันดีกว่านะ สำหรับเจ๊ จีน่านะ โห เจ๊แบบบึมบึมคือลือว่ะ เออ ไป เราไปทดลองเล่นเจ๊กันหน่อยดีกว่า อ่า ก็ดีเลยนะ ที่แบบมีธาตุไฟใหม่เข้ามานะ แต่จริงๆอยากจะได้เป็น damage เอ้ย อยากได้เป็น heal ดิ
私が必要？
นี่ เฮ้ย โจ้ไปเจ๊เป็น เป็น mage เหรอ แต่ทำไมเจ๊ไม่ ไม่ได้ถือคาทงคาถาหรือว่าอะไรเลย อ๋อ เจ๊แบบเป็นสายปล่อยพลังอย่างนี้นี่เอง โอเค โอ้โห ตัวนี้เจ๋งว่ะ อ่า อันนี้ใช้ skill ล่องหนหนึ่งครั้งนะ skill ล่องหนคืออะไร dash เหรอ
よそ見しない。
ไม่ใช่ skill นี้เหรอ อุ้ย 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 มีโล่ด้วยทุกคน เฮ้ย โคตรเจ๋ง
束縛して。
อันนี้เหมือนเป็น skill พันธนาการเลย อันนี้ใช้แรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงนี้น่าจะเป็นอันนี้นะ นี่ โหโคตรเท่ เอ๊ะเอาจริงผมผมผมชอบมากเลยนะตัวละครแม่งเท่จัดเลยวะ ปุ่ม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  โอ้โหมันสามารถกดค้างได้ได้ด้วยนะไอ้ skill ตะเกียนะ ที่เห็นผมผมปล่อยนานๆนะคือผมปล่อยค้างนะ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวดู ultimate สิ หุ้ย ulti สามารถรวบรวบมอนได้ด้วยโคตรดี นี่ มีเขตแรงโน้มถ่วงแถมเป็นตัวละครตีไกลมีโล่เป็นของตัวเองโอ้โห โคตรโหดอะตัวเนี้ยผมพูดเลย เฮ้ยตัวนี้ผมสุ่มสักปลดหนึ่งดาวเดี๋ยวมั้งเนี่ย ปั๊ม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  เออเอาดิเอาดิ ไม่ได้เล่นอะ ไม่ โอ้โห
誰も私の邪魔はできないわ。
เฮ้ย ตัวละครทรงเจ๊อย่างงี้อะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชากันเนาะเดี๋ยวเรา มาดู skill ของเจ๊กันก่อนนะละกันนะอ่า ว่าเจ๊นี่มี skill อะไรยังไงบ้างเนาะเฮ้ยมันดูตรงนี้ไม่ได้นี่หว่าต้องไปดูตรงนี้ นี่เลย อ่า skill ของเจ๊นะอ่าดูตัวอย่าง skill ด้วย skill นี้ก็เป็นการโจมตีปกตินะอ่า แล้วก็มีติดสถานะ airborne ด้วยอ่า skill นี้ล่ะ skill นี้จะเป็นการสร้างความเสียหายไฟเนาะแล้วก็ทำให้ติดสถานะ down โอเค ส่วน skill ทั่วไปอ่าอันนี้ก็ทำ damage หนึ่งพันสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะธาตุไฟติด airborne เหมือนเดิม ส่วนอันนี้ก็คือ ปริมาณ damage สองพันสองร้อย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเนาะแล้วก็แน่นอนว่า ถ้าเรากดค้างอ่ะก็จะยิงลำแสงอย่างต่อเนื่องเนาะอ่าก็เปิดใช้เอฟเฟกต์ไหลทวนนะอืม และอันนี้ก็จะเป็น skill support เนาะ ยึดแรงโน้มถ่วงอ่ะปริมาณ damage ก็ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ก็สร้าง damage ธาตุไฟนะทำให้ศัตรูติด airborne รวมไปถึง ร่างกายถอยกลับอืมแล้วก็มี skill สร้างแรงโน้มถ่วงนะ ส่วนร่างกายถอยกลับคืออะไรก็คือการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะ ของพลังโจมตีของจีน่าแก่ทั้งทีมเฮ้ย ฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่อง สองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของจีน่า เฮ้ยแสดงว่า skill นี้สามารถ heal ได้ด้วยเหรอนี่ อ่าส่วนหยุดชะงักก็คือทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะหยุดการเคลื่อนไหวเนาะอ๋อสถานะนี้ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่ ก็ คิว ที อี นะ ก็ ทำ damage เจ็ดร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน ultimate ล่ะ นี่ ultimate ก็คือทำ damage สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของพลังโจมตีเนาะ ก็แน่นอนว่าติดสถานะ airborne รวมไปถึงเขตแรงโน้มถ่วงเนาะ เขตแรงโน้มถ่วงนี้ก็คือโดนปริมาณ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็แน่นอนว่าติดชะงักเหมือนเดิม เออ ไป เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเจไม่หลุดนะ ผมจัด ปลด หนึ่งดาวให้เจเลย เพราะผมสุ่ม stack เล่นเอาไว้เยอะละ โอเค ถ้าเจไม่หลุดนะ เออ จะบอกเลยให้นะว่าผมสุดสุ่มหลุด rate มาเกือบทุกตู้เลย ตู้ก่อนหน้านี้ก็หลุดใช่ไหมเออ เห็นบางบางตู้ที่มันมีการันตีอะเพราะผมอาจจะไปกดเล่นๆสุ่มหลุดออกมาแล้วเนาะ ส่วนไอ้ดาบลมเนี่ยเดี๋ยวผมลองก่อน อ่ะ ดาบลมนี่มีอยู่ เอ้ยเดี๋ยวขอกดดาบลมเล่นๆหน่อยเพื่อออก อยากได้มาลองเล่นอยู่เหมือนกันอะดาบลมอะ โอเคไม่ออกไม่เป็นไร มาโฟกัสกับเจ๊ จีน่ากันก่อน ก็น่าจะประมาณยี่สิบโลนะ คิดว่าน่าจะออกละ เอาไป มาปะวะ มันไม่ มันไม่ ไม่มีแบบตื้อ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 แหละ น่าจะไม่มาไหม เออ โอเค มารอบนี้แหละเพิ่มเรท อันนี้น่าจะมาแล้วแล้วนะ ผมว่า เออ มาละ มาละ มากี่ตัว ผมอยากได้สอง สองทองสักรอบหนึ่งจังเลย ยังไม่เคยมีโอกาสได้กับเขาเลย โอ้ตัวสุดท้ายเลยวะ โอ้ย ตกใจ
あなた、本当に運がいいわね。まあ、おめでとう。
ไม่หลุดด้วยทุกคน อย่างนี้ผมไปต่อนะ ว่า เจไม่หลุด ผมถือว่าโอเคมาก อ่ะ สุ่มสิบโลเล่นๆไป เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเราค่อยกดไม่สคิปตอนสักห้าสิบแล้วกัน อันนี้ยี่สิบอยู่ อ่า สามสิบ โอ้หลุดเลทวะ อืม หลุด rate อย่างนี้เรามีการันตีนะสิ เรามีการันตีอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดู skill ของเจ๊ก่อน ถ้าเจ๊ถ้า skill เจ๊มันมันเวอร์ผมเอานะ ว่ามันการันตีแล้วแน่นอนแล้วหนึ่งตัว คือเมื่อใช้เอฟเฟกต์พลังไหลเวียนจะเปิดใช้ สลับพลังเวทนะ สร้างเกราะป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เฮ้ย อันนี้ดีผมเอาเลย เกราะพลังพลังไอเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยผมเอานะ เพราะผมมองว่ามันดีมาก ยิ่งเจ๊เป็นตัวแบบ สายระเบิดพลังอยู่แล้วอะเออ คือมันคุ้มค่าแก่การสุ่มมากเลย skip ไปเลย เพราะว่ามันการันตีแล้วเนาะไม่ไม่จำเป็นต้องไปลุ้นอะไร โอเค ออกก่อน โอเค ถือว่าผมผมหยุดนะ อืม เพราะว่าได้ได้เจมาหนึ่งดาวละ ผมมองว่าคุ้มมาก แล้วผมชอบเนี่ยตัวละครที่แบบว่า มันดูเท่อะเออ มันดูเท่แล้วแบบว่ามันสามารถเก่งได้ด้วยตัวเองเลยนะสำหรับเจ๊อะ
最高のコンディションよ。
ปลดไปเลยแบบไม่ลังเลนี่
私のことが気になる？
แล้วก็ถ้าเกิดปลดสองดาวก็ได้เอฟเฟกต์ เกราะป้องกันเนาะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีไหมผมมองว่าอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ แต่ มันเปลืองไปหน่อย เออแล้วหลังหลังจากนี้มันจะได้เป็นพวกอันนี้เกาะหมดแล้วเนาะ ก็โอเค หลังจากที่เราได้มาก็ตามธรรมเนียมของเราเลยนะ เราก็ไปปลดรูปมา แล้วก็เอามาตั้งค่า เออ เอามาตั้งค่าโชว์ โชว์หน่อยให้รู้ว่า เฮ้ย เราก็ได้กับเขาแล้ว นี่ อ่า อยู่ไหนนะเจ้ เจ้อาเจ้อาเจ้ อาเจ้อยู่ไหนเอออาเจ้อยู่นี่ ก็โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้าเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ